มาดูครับนี่คือคนไทยนักมวยไทยคนแรกและคนเดียวที่ได้แชมป์ Shoot Boxing ครับ แล้วครับนี่เป็นการเจอกันระหว่างเขาคนนี้ครับโทบี้อีมาดาครับ แชมป์ MMA ลูกครึ่งญี่ปุ่นเม็กซิกันครับมาชกในนามของสหรัฐอเมริกาครับ เจอกับทางด้านของบัวขาวปอประมุขชื่อในขณะนั้นหรือบัวขาวบัญชาเมฆในปัจจุบันครับ บัวขาวบัญชาเมฆนี่รางวัลและดีกรีต่างๆมากมายกระดาษ A4 ก็ใส่ไม่หมดครับ ทั้งคู่ครับเจอกันในวันที่ 23 เดือนพฤศจิกายนครับปี 2553 ครับในรายการ Shoot Boxing World Tournament ครับ 2010 โอ้โหนี่ครับโดนจับทุ่มได้ครับ ที่ประเทศญี่ปุ่นครับซึ่งเป็นมวยรอบครับ เรียกว่าคู่แรกยันคู่ชิงแชมป์นี่ชกกันในวันเดียวกันครับคนที่ผ่านมาได้นี้ต้องแข็งแกร่งมากๆครับกติกา Shoot Boxing คืออะไรครับก็อธิบายอย่างเข้าใจง่ายๆก็คือคิกบ็อกซิ่งที่รวมการจับทุ่มเข้าไปด้วยนั่นเองครับ จับทุ่มได้ล็อกคอได้ครับนั่นคือทางด้านของ Shoot Boxing ครับ จังหวะนี้ครับขยับเข้าหาครับทางด้านของบัวขาวครับ โทมี่อีมาดานี่ช่ำชองในกติกา MMA นะครับ เป็นแชมป์ MMA อยู่หลายรายการครับเรียกว่า Shoot Boxing นี่ก็ ไม่มีปัญหาสำหรับเขาครับเพราะว่าเป็นการผสมผสานการต่อสู้ท่ายืนครับกับการจับทุ่มครับบัวขาวสาดแข้งไปครับจังหวะนี้ เหยียบเดินเข้าหาครับยิงหมัดขวาบัวขาวครับเตะขาเจาะขาไปครับ เข่าขวาไปครับบัวขาว ผลักออกไปครับเสียเหลี่ยมครับ ทางด้านของโทบี้อีมาดาครับ เตะตัดขาครับจับขามาครับโทบี้ ยังไงครับแหมโทบี้เขาทำไม่ถนัดเท่าไรครับ หมัดอลำตัวครับ หมัดซ้ายขวาโทบี้ครับแข้งขวาจากบัวขาวครับ แหมระวังครับต้องป้องกันตัวให้ดีครับอย่าเหลาๆเดี๋ยวล้มยาวทั้งยืนครับหมัดอลำตัวครับจากทางด้านของบัวขาว โทบี้ แหมออกไม่ได้ครับโทบี้ครับ ว่าไม่ได้นะครับเพราะ MMA นี่มันเป็น Mixed Martial Art นะครับมันผสมผสานระหว่างการต่อสู้ประเภทยืนกับประเภทนอนอยู่แล้วครับเพราะฉะนั้นครับ โดนเตะเจาะขาไปครับ จะหาว่าต่อสู้ประเภทยืนไม่ได้ไม่ไหว ไม่เป็นข้ออ้างครับเพราะมันคือ MMA นะครับทางด้านของโทบี้ครับ บัวขาวเตะไปครับโอ้ถึงกับสุดครับแหมเจาะยางยางแตกโอ้ทบพื้นมีอาการไม่พอใจครับกับทางด้านของโทบี้ครับแหมเดินกระเพกกันเลยทีเดียวครับ เอาแล้วครับอย่าแสดงอาการครับในภาษามวยไทยถ้าแสดงอาการให้คู่ต่อสู้เห็นคู่ต่อสู้จะซ้ำเติมเข้าไปทันทีแบบนี้ครับผางเข้าให้ครับ หมัดขวาแล้วผางหลุดนี้หลุดครับระวังครับผางเข้าให้ครับ แหม่ระวังครับอย่าพัดอย่าลกๆเดี๋ยวพัดพลกดังพึงลงไปนอนหงายแลหวันแบบนี้ครับแหม่ โอ้โหถ้านอนหงายแลหวันนี่น่ารักทีเดียวครับทางด้านของโทบี้อีมาดาผู้นี้ครับ กรรมการนับเลยครับโอ้โหยังเดินกระเพกอยู่เลยครับ แหม่ยังรั่วยังซึมครับเตะเข้าไปครับทางด้านผมบัวขาวครับโทบี้ต้องก่อทวงเวลาไว้ก่อนครับ กรรมการแยกออกมาจังหวะนี้ครับโอ้ยหลุดครับระวังครับอย่าลกๆเดี๋ยวพัดพลกดังพึงนะครับทางด้านของบัวขาวโอ้เตะจอขาแล้วโอ้โห แม่ครับ เรียบร้อยเลยครับ ทรุดเลยครับ เข่าลงอยู่ที่พื้นครับ โอ้เราเดินกะเผลกครับ โอ้โห แม่ครับ เอา มันระฆังช่วยนะฮะ เมื่อสักครู่คือระฆังช่วยพอดีครับ เอาละครับ แม่แต่โอ้โหมันเดินไม่เป็นรูปไม่เป็นทรงแล้วนะครับแหมเพรียงเสียแล้วครับเพรียงเสียแล้วทางด้านของโทบี้ครับแต่โทบี้พยายามจะสู้ครับแข้งขวาบัวขาวไปครับโทบี้รัวหมัดเข้าใส่อย่างกับปืนกลโอ้ดักเข่าขวาจากบัวขาวเข่าขวาครับจังหวะนี้เตะเจาะขาไปครับเตะเจาะขาไปอีกหนึ่งดอกครับเข่าขวาจากบัวขาวเตะเจาะขายังไม่หยุดยั้งครับ โทบี้ก็พยายามจะรัวหมัดเข้าใส่แต่บัวขาวเตะเจาะขาเข้าไปครับ เน้นจุดอ่อนครับเจาะขาครับแหมถึงกับสะดุ้งโหยงกันเลยทีเดียวครับจังหวะนี้ เอาละครับ แยกออกมาก่อนครับกรรมการครับเจาะขาอีกหนึ่งผาครับเจาะอีกหนึ่งผาครับแหมเจาะแบบอิ่มๆครับ แหมมียางนอกยางในครับแตกหมดทั้ง โอ้โหไม่ไหวจริงๆครับกระเพกแล้วครับโทบี้ครับเพรียงเสียแล้วครับแหมเพรียงเสียแล้วคือเสียท่าเสียแล้วนั่นเองครับ โอ้โห เอาละครับ มาครับลุยกันว่ากันไหมครับเตะเข้าไปหนึ่งทีครับโทบี้พยายามจับขาไว้ครับจับขาอู้แล้วจะหักขาครับ แหมแต่มันไม่ได้ครับ มุมมันไม่ให้ครับ จับไม่อยู่ครับดูครับ มาครับ ยังไงดีครับ ล็อกเอาไว้ก่อนครับกินเวลาครับแหมกรรมการก็ต้องแยกครับ แยกออกมาครับว่ากันใหม่ครับ ขยับมาครับ เตะเจาะขาเพชรบัวขาวครับมันมาครับโทบี้หมัดมาครับโทบี้ หมัดมาครับหลบได้ครับบัวขาวบัวขาวล็อกเอาไว้ก่อนครับ แหมครับจังหวะนี้แยกออกมาว่ากันใหม่ครับ เดินเข้าหาครับ เตะเจาะขาครับโอ้เจอหมัดเหมือนกันครับเอาแต่ไม่ไหวครับ โอ้ยยางแตกครับโอ้โห ไม่ใช่แค่ยางแตกล้อน่าจะแตกด้วยนะครับ แตกยางล้อครับ โอ้กรรมการกว่าจะหันมานับให้ครับ แหม เอาละครับอ่ะว่ากันใหม่ครับ ยังไหวหรือเปล่าครับ เตะอีกครั้งครับเจาะเข้าไปครับโทบี้ก็พยายามจะรัวหมัดแต่โดนเจาะขายังไม่หยุดจากบัวขาวเจาะอีกครั้งครับบัวขาวครับ เจาะเข้าไปครับต้นไม้สูงใหญ่แค่ไหนก็ต้องโค่นที่โคนต้นแบบนี้ลงไปนอนหงายแลหวันครับ โอ้โหครับ หงายแลหวันครับ พยายามจะลุกขึ้นมาครับโทบี้ครับใจสู้ครับ กรรมการนับนะครับ แหมครับนับที่2ในยกนี้ครับเดินความบัวขาวเจาะขาเข้าไปครับตั้งคุมเรียบร้อยเลยครับ โอ้โหบัวขาวถึงกับนั่งเลยทีเดียวครับ แหม และนี่ครับแชมป์ Shoot Boxing คนแรกและคนเดียวของประเทศไทยครับบัวขาวปอประมุขชื่อในขณะนั้นครับ หรือบัวขาวบัญชาเมฆชื่อในปัจจุบันครับ โอ้โหแล้วโทบี้คือไม่ไหวแล้วนะครับ นี่ครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ